สำรวย แก้วแกมทองค่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้ววันพรุ่งนี้จะดีกว่าเดิม ก็ได้มาสัมผัสสินค้าที่ประทับใจมากคือ สามเหลี่ยมชีวิต เมื่อได้ดื่มสามเหลี่ยมชีวิตประมาณ หนึ่งเดือนผ่านไปค่ะ ก็อาการดีขึ้นการที่เราแข็งแรงนะคะมีสุขภาพดีขึ้นก็อดที่จะบอกเพื่อนๆหรือญาติๆไม่ได้ว่าตัวนี้ทานแล้วได้ผลทานแล้วทำให้เราแข็งแรง เพราะฉะนั้นท่านสมาชิกทุกท่าน ที่ยังไม่เคยมาสัมผัสหรือสัมผัสแล้ว ก็เชิญเข้ามาร่วมธุรกิจกับ sisel ด้วยนะคะ